คุณที่เกิดวันพุธกลางวันจ้ะ นะคะ ได้ไพ่ขี่ม้า กำลังจะเดินทางแล้วแหละ เตรียมตัวจะไปไหน พกร่มไปด้วย นะคะ ขี้เกียจ <laughs> หรือว่าตุนของกินไปเต็มเลย เหมือนไปเที่ยว แต่บางทีไปเที่ยวแล้วไม่ไปไหน ไปเที่ยวแล้วไม่ค่อยทำอะไร หรือจำเป็นต้องไปแต่จริงๆอ่ะก็อยากจะนอนดูซีรีส์เนาะ คุณจะเจอคนที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจนะ จะกินอะไรก็อร่อยนะ ประตูเปิดนะวันที่1งานมาเด่นเลยนะคะ ตำแหน่งแฟนไม่ค่อยดี แฟนป่วยไหม ช่วงนี้เหมือนแฟนไม่ค่อยสนใจเรา หรือแฟนป่วยไม่สบาย หรือบางทีแฟนอาจจะอึดอัดใจเรื่องอะไรสักอย่าง ดูแลเขาสักหน่อย ฐานดวงบริวารลูกเต้าถือว่าดี และดวงงานคุณก็เด่นด้วย ระวังเรื่องทะเลาะขัดแย้ง ประตูแห่งความขัดแย้งมารอวันที่2จ้ะ <laughs> วุ่นวายเรื่องงานนิดนึงนะ สู้ๆ แต่ช่วงนี้คุณเหมือน alert อะไรก็อยากทำไปหมดเลย อย่ายุ่งเรื่องของใครนะคะ แต่ถ้าจำเป็นต้องทำงานกับใครเราก็นิ่งๆเอาไว้ก่อนนั่นแหละเนาะนะคะ ประตูวันที่4วันที่3เปิด ตู้เงินมารอด้วย ประตูวันที่5ก็เปิด เป็นไพ่ผู้ชายทั้งนั้นเลย อะไรที่ทำเกี่ยวกับผู้ชาย ของสวยของงาม ของกิน ติดต่อดีลงานกับผู้ชายค่อนข้างจะโอเคเนาะ ประตูวันที่5เปิด แต่ระวังของหายเงินหาย ระวังนิดนึง ระวังคนมาหลอก หรือช่วงนี้คุณจะระแวงระแวงระแวงกลัวแฟนไม่รัก กลัวเพื่อนไม่รัก ระแวงเรื่องนู้น คิดเรื่องนี้ บางทีคิดมากไปเองนะคะ เนาะ ประตูวันที่6เปิดจ้ะ ได้ไปเที่ยว ได้ออกจากงาน ได้เดินทาง สมัครงานจริงก็สมัครได้นะ นะคะ โอ้ แฟนมีเรื่องเครียดๆจริงๆด้วย เขาเครียดเรื่องสุขภาพเขาเองไหม นะคะ หรือเขากังวลใจเรื่องเงินหรือเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นคุณต้องเป็นแรงใจที่ดีกับเขานะ อย่าไปชวนเขาทะเลาะนะคะ ประตูงานยังดีอยู่นะเนี่ย อันนี้มันขึ้นมาเลยว่าคนวันพุธกลางวันเนี่ยกำลังคิดเรื่องงานใหม่ๆ พร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะทำอะไรสักอย่าง บางคนก็มีโปรเจกต์งานใหม่ มีลูกค้าใหม่นะ กำลังเปิดธุรกิจใหม่ มันโดดเด่นสำหรับงานค้างานขาย หรือใช้ความสามารถเฉพาะตัวของตัวเอง อะไรที่รักที่ชอบสัปดาห์นี้คุณจะทำได้ดีต่อให้เหนื่อยแค่ไหน คุณก็จะทำดีเนาะ ประตูเงินก็เปิดจ้ะ นะคะ ในนี้มันบอกเลยว่าคุณจะได้เงินจากมิตรภาพใหม่ เงินจากของใหม่ แต่เก็บไม่ค่อยอยู่ เพราะหลายๆคนอาจจะหมดไปกับการกินเที่ยว หรือซื้ออะไรที่ไม่ค่อยจำเป็น นะ หลายๆคนมีคน support นะ ไม่ได้ขี้เหร่นะ โชคไม่มาเด้อ <laughs> อ่ะนะคะ คนมีคู่หลายๆคนเนี่ย พากันไปเที่ยวสักหน่อยจะเสริมเรื่องของความรัก ทำให้บรรยากาศเรื่องรักดีขึ้น และอย่าต่อปากต่อคำกันมาก ให้กำลังใจแฟนเยอะๆ ถ้าแฟนมีปัญหาอยู่นะคะ ถ้าโสดมีโอกาสพบรักเหมือนกัน แต่ว่าความสัมพันธ์บอกแบบนี้ว่า ถ้ารักใครชอบใครช่วงนี้ ถ้าสถานะยังไม่ชัดเจน หรือเพิ่งเริ่มต้นคบกันใหม่ๆนะคะ อย่าไปบังคับ อย่าไปคาดหวังมาก ถ้าคาดหวังมากๆจะผิดหวังหรือมีปัญหานะคะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าห่างกัน หลายๆคนก็ระแวงไม่เชื่อใจแฟนเท่าไหร่เลยเนาะ เรื่องงานก็ด้วยเหมือนกัน บางคนก็ตั้งเป้าเอาไว้ในเรื่องของการทำงานเพราะรู้สึกไม่มั่นคงเรื่องงาน อยากจะมีอาชีพสำรองอาชีพเสริมก็เป็นจังหวะที่ลุยทำได้เพราะฐานดวงคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วแต่ที่เหลืออยู่คือการ manage เวลาบริหารจัดการและทำให้ทนทำให้นานห้ามเปลี่ยนงานบ่อยนะเด็กๆนะคะอ่ะสุขภาพรวมๆพี่หวานมองว่าแข็งแรงดีแต่จะมีปัญหาเรื่องลมในท้องลมในท้องเยอะท้องอืดท้องเฟ้อมีปัญหาเรื่องระบบย่อยบางคนแขนฝั่งขวาหรือแขนฝั่งซ้ายจะตึงพอช่วงบ่ายๆจะรู้สึกเหมือนแบบง่วงๆหรือรู้สึกว่าเหมือนเป็นไข้อันนี้ต้องมีอะไรอักเสบอยู่ข้างในแน่ๆแต่ถามว่าเป็นอะไรรุนแรงไหมยังและที่สำคัญระวังเดินสะดุดเตะนู่นเตะนี่ด้วยนะจ๊ะนะคะมาต่อเรื่องสีสัปดาห์นี้โทนฟ้าเขียวก็มาการทำบุญเสริมดวงสัปดาห์นี้วิธีเสริมดวงที่ดีที่สุดคืออย่าเอาแต่ใจ แอคทีฟตัวเองหน่อยอย่าเลือกที่รักมักที่ชอบมากเกินไปนะจ๊ะนะอย่าเอาแต่ใจนะแล้วอย่ายุ่งเรื่องของใครด้วยช่วงนี้ห้าม alert ห้ามเขาเรียกว่า ห้าม alert อ่ะอย่าอินกับอะไรมากเกินไปเนาะวันที่ต้องระวังคือวันที่2เพราะประตูแห่งความขัดแย้งมาวันที่31อาจจะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอืดอืดเอื่อยๆนะคะไม่อยากทำอะไรนะคะ เนาะมันเป็นความรู้สึกแค่เบื่อเซ็งเฉยๆพอวันที่1ก็เด่นเรื่องงาน วันที่3 4ก็เด่นเรื่องงานการพบเจอผู้คนให้ลุยเลยนะคะประตูโชคก็มาด้วย2วันนี้บางทีจะมีโชคมีลาภปากหรือมีคนช่วยเหลือนะคะพอเข้าสู่วันที่5ต้องระวังเงินหายของหายมีจังหวะของการเดินทางเข้ามาด้วยมันเหมือนระแวงระแวงมันเหมือนแบบแปลกๆอะอารมณ์ประมาณนี้นะสุดท้ายก็ดีจ้ะเดินทางมาร้องแต่ต้นสัปดาห์ยาวจนถึงปลายสัปดาห์แต่ถ้าไม่ไปไหนจะมีคนมาหาอย่าไปคิดมากนะโชคไม่เด่นสื่อนำโชคมาจากเลขของคนตายเลขตามหน้าไพ่ก็5 2 4จ้ะ วันที่ดีก็บอกไปแล้วนะ